สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทุ่งโพธิ์นะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า มกรานี้นะคะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอกันครับผม
มาจากขายโคไหนคะ
นายว่ากี้ครับ
ขายโคไหนหัวเคนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ชื่อลังได้บรรยากาศตายาดปาเลียนตันด้วนครับ
โคลังสาดเพชรฆาตทายาทปะเหลียนหรือว่าท่านด้วนนะคะท่านด้วนอายุกี่ปีละคะ
ไปเก้าปีครับ
แปดเก้าปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
เก้าปาเลียนครับ
ลูกของข้าวปะเหลียนนะคะชนมากี่ครั้งแล้วน้อง
อกกลางครับ
หกครั้งล่าสุดนี้เขาชนะไหมคะ
บอลครับ
ชนะบอลมากี่นาทีได้ตอนนั้น
ชั่วโมงเรือครับ
ชั่วโมงกว่าถือว่าทนใจได้เลยนะ
กับ
วิชาทางชนต้องเข้าประเพณไหมคะน้อง
รุ่นวัวเปล่าครับ
รุ่นหัวพร้าวนะคะตัวนี้นะเดินวัวกันวันกิโลค่ะ
วัน แปดโลครับ
แปดโลไปกลับเริ่มเบาเริ่มพ้นยัง
ลืมบอลแล้ว
พ้นแล้วนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมน้องทันโดนรอบนี้กินดีไหมหรือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
กินดีครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
รอยแล้วเหมือนกันผอมหิวผอมแทงผอมปะทะถ้าเข้าสกิดให้ชนพุงนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
สกิดติดเสมอขายนี้พร้อมตลอดนะคะ
ครับผม
ทันด้วนนี่ไส้เป็นยังไงบ้างทุกคู่รอบนี้
ดอนครับ
ดนรายจำควันไหมคะ
มาครับ
ไม่ส้นชนเพตัวนี้นะค่ะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ช่วยติดตามช่วยมาเยี่ยมมาฟังด้วยนะครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมันในชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือลังสาดเพชรฆาตทายาทปะเหลียนหรือว่าท่านด้วนทำการชนที่สนามชนโคทุ่งโพธิ์ในรอบเดือนมกรานะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ